ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ test ก่อนส่งครับตั้งแต่ชุดต่ำหมื่นครับถึงชุดกลางหมื่นถึงชุดสองหมื่นขึ้นครับผมชุดนี้ครับผมชุดแรกครับผมนี่ฝั่งนี้ครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับชุดนี้ Power Mix หนึ่งตัวครับผมแล้วก็จะมีเบสสิบห้า นิ้วครับหนึ่งใบกลางคอลัมน์สองดอกอีกสองใบสลับชุดนี้เลยครับผมเบสเทอร์โบก็ได้พลังเบสที่หนักแน่นครับเอาใจคนที่ชอบแนวเล่นสดครับแนะนำตัวนี้เลยครับสำหรับคนงบต่ำหมื่นครับชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมแล้วก็ขยับไปอีกหนึ่งชุดครับฝั่งนี้ครับ Power Mix เหมือนกันครับผมสองคูณสองครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดนี้ครับผมครับก็ได้ Power Mix หนึ่งตัวครับเบสสิบห้าเทอร์โบสองครับกลางคอลัมน์อีกสองตู้เหมือนกันครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมแล้วก็ขยับไปหนึ่งชุดครับผมชุดนี้ก็ถือว่ายกระดับขึ้นมาอีกจากชุดแรก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกค้าเพิ่ม rack เพิ่มปลั๊กไฟครับเปลี่ยนดอกใหม่เป็นดอกเบสโครงหล่อพิเศษครับเปลี่ยนกลางใหม่ครับเป็นคอลัมน์สี่นิ้วครับผมเพื่อเหมาะสำหรับฟังในบ้านสำหรับชุดนี้ครับผม สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดนี้ครับตู้เบสครับก็เป็นไม้อัด ยี่สิบ มิลตะแกรงปั๊มทั้งหมดเลยครับสำหรับ power ครับก็เป็น เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ครับ power ตัวนี้เรามีคอร์สในตัวเลยนะครับผมไม่ต้องมีอะไรมากมายจาก mix ไปหา power ก็ดังเลยครับผมลูกค้าก็เพิ่มปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟเอกซาวตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทมีหน้าจอบอกโวลต์บอกเฮิร์ตเบเกอร์ตัวใหญ่สองตัวข้างหน้าก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยครับผมครับ mix ทาดาครับหนึ่งตัวบลูทูธเอฟเฟกต์ อี คิว ในตัวสำหรับ mix ชุดนี้ถือว่าครบทุกอย่างครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะฟังในบ้านตอบโจทย์ครับตู้เบสนี้เป็นตู้เจอบินหน้าเปิดครับเพราะว่าลูกค้าใช้ฟังในบ้านซะส่วนใหญ่ถ้าฟังในบ้านส่วนใหญ่ ผมจะแนะนำลูกค้าเป็นตู้ หน้าเปิดมากกว่าครับเหมาะสำหรับเปิดเพลงเสียงเบาๆครับเขาจะมีเสียงออกมาเสียงกลางก็ให้ลูกค้าจัดใบเล็กตู้เล็กครับเพื่อจะได้ยินความถี่ครบทุกความถี่ครับผมครับมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับผม
ขอ จิตใจไม่สาวผิวผ่องถ้าได้นวลน้องมาใส่กับของรามชา ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่กี่เรไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่นั้นได้อยู่คู่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าลูกกระตา ขอใจเอาไปเป็นคู่ถึงคนเขาดูว่าโชคตรูเป็นรอง ที่ไม่ถือว่าโชคหรือคนชั่วจะรักทูลหัวเท่ากับตัวเจ้าของ จิตใจไม่สาวผิวผ่องถ้าได้นวลน้องมาใส่กับของรามชา ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่กี่เรไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้ บุญคู่นั้นได้อยู่คู่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันติเป้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ตีได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องควันตาอนาคตเราคงก้าวหน้าถ้าได้ควันตามาอยู่เป็นคู่ครองเรือน
ลูกทุ่งเก่าๆแล้วกันนะครับ พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันแม่ขวัญใจ ถึงงานจะหนักแม้นจะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกรียมไหม หวังให้ได้เงินมา
ครับก็ผ่านไปครับสามชุดสามราคาลูกค้าก็จัดตามงบได้เลยครับชุดแรก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากหนึ่งคูณสองชุดนี้เบสหนึ่งกลางสองสำหรับชุดนี้ครับผมครับแต่ถ้าลูกค้าจะเพิ่มความมันของเบสอีกก็สามารถเพิ่มเบสอีกหนึ่งใบได้เลยนะครับเพิ่มแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นก็ได้เบสอีกหนึ่งใบสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้เบสจะเบาหน่อยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาแค่ดอกเดียวครับ Power Mix ขับออกไปแปดโอห์มเลยครับทำให้กำลังวัตต์ของ Power Mix มันน้อยลงครับเลยได้พลังเบสที่ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่เพราะว่า Power Mix ออกวัตต์ไม่เต็มที่ครับผมครับกับชุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมแล้วก็ชุดนี้ครับเบสสูตรเดียวกันครับทำไมดังแรงขึ้นเพราะว่าสองดอกครับผมครับสองดอกโหลดที่สี่โอห์ม Power Mix ทำงานได้เต็มที่สำหรับชุดนี้ครับกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมแล้วก็ชุดใหญ่ชุดนี้ จากชุด สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับลูกค้าเพิ่มอย่างเดียวครับว่าเป็นเพิ่มปลั๊กไฟครับผมเพิ่ม rack ครับเพิ่มลำโพงครับเป็นโครงหล่อพิเศษสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากชุดนี้ครับเหมาะสำหรับงานเปิดฟังในบ้านนิ่มๆครับแนะนำเลยชุดนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับผมคุณครับผม
ไม่ หวังให้ได้เงินมา
เสียงอะไรอ่ะ
พูดอะไรพูดอะไร
บินตามหมองว่ะ
มันที่ตกไอ้เนี่ย
เก็บตำเสาไฟไว้ตรงว่ะ